ตอกติวพี่น้อง แต้มแรก ลงมาสั่นเล่นซื่อๆ บ่ได้ตั้งกล้องเลย แม่งหนูคลานงมๆ มาต่อหน้า อู้ เฮ็ดจั่งใดดีเนาะ ก็เลยค่อยๆ เปิดวิดีโอไหม คิดว่ามันไปไสแล้วบุ ฝนมันเพิ่งตกใหญ่ไปพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าเปิดแฟลช เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ สั่นแก๊กเดียวแม่งโผล่จนได้วะ เอ้ย เก็บเสียงไปตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่รับแขก นี่ เทปตอกติว มากับพี่ตะวันเลยนี่ ตะวัน เขามาเสยวะ กล้องก็บ่ได้เปิด มันคลานงมๆ ต่อหน้าไหม โอ้
ดิ่ง
เฮ้ย ลงไปสั่นเล่นแค่ตรงนั้นไหม โอ้ มาเสย ใส่รับแขก
น่าจะมีหมู่มันแน่แบบนี้
เออ แสดงว่าหนูอยู่ตรงนี้ ลงไปก็ได้ เพราะมันแห้งแล้ว ทางนี้บ่คือบ่ บ่คือบ่ อ้าว ของหน้า ชื่อว่าหน้าดุสิตหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ครับ ตอกติวครับ คลิปอาจไม่ได้เปิดแฟลช แต่ถือว่าเขายังจำอะ แม่ คือจะรอดตายตั้งแต่หัวค่ำแท้เนาะข่อย เอาเบิ่งแต้มหน้าต่อพี่น้อง อันนี้แค่เริ่มต้นครับ ไปพี่น้องเบิ่งผลงานของพี่ตะวันกัน โอ้ย พี่ตะวันเจ้าคือเอาคักเถอะวะ ตัวใหญ่กว่าข่อยอีกไหม ปะตู สุดยอดอีหลีว่ะผู้ชายคนนี้วะ เผลอบ่ได้เลย บอกหมายแค่นั้นแหละ แป๊บเดียว
คราวเดียว
โอ้โห
มาก มันออก
กลางกระบาลเลยปะ ใกล้เติบปะ
อุ๊ย ส่ำนี้เนาะ
บ่
ระยะส่ำนี้ เป็นแปด
โอ้ หากินนำทางอีหลีเนาะเจ้าน่ะ โอ้ พี่ตะวันได้แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง มีซุมเขาเจ้าเขาออกมาหาส่องอีเห็นเว้ย เขาบอกอีเห็นอยู่ตรงที่ผมสั่นตอกกันตรงนี้แหละ ห่วย มาสร้างว่าเดี๋ยววะพี่น้อง
ถ้ามีอีเห็นคือสิหนูคือสิออก
เนาะ ยังว่าถ้ามีอีเห็นหนูคือจังสิออก เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่แน่นอนเด้อพี่น้อง ประทา
คุ้มน้ำนี่
ประทา โอ้ย จะบอกว่าอีเห็นก็เดี๋ยวจะผิดกฎ ก็ข่อยบ่ได้สนใจเลยครับ เพราะว่าช่องผมบ่มีโฆษณาลงครับ แต่บ่แน่ได้พี่น้อง ได้ของใหญ่อาจจะเซ็นเซอร์ให้เบิ่งกัน แอบลุ้นนะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้าเขาแบกปืนลูกซองมากัน ว่าแล้วเว้ย ฝนบ่ได้ตกหนัก เพราะว่าปานว่าอึ่งมันสิออก คือเขาเจ้าเขาคือจั่งเลาะท่งกันแท้วะ ที่แท้เขามาหาเห็ดกันพี่น้อง โอ้ บ่น้อยหน้าละ วันนี้มันเอิ้นน้อยหน้าดอกเว้ย เอิ้นงำว่ะ เขาได้ตัวน้อยๆหนึ่ง ก็ยิงตัวใหญ่แท้วะ ไปพี่น้องไป มาแล้วครับ คนละแต้มกับพี่ตะวัน ก็เดี๋ยวสั่นไม้นี่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวคือสิกลับไปไม้หลักอยู่สระแก้วกัน เพราะว่าพอดีผม นี่รถประจำกายคู่ใหม่ เอ้ย รถประจำกาย เอ้ย คันใหม่ เท่บ่ล่ะ นี่ พี่น้อยคือ พี่น้องอาจจะบ่เจอ <laughs> อีกด้านนะพี่น้อง เพราะว่าเอาไปให้พี่สาวใส่เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่คลิปที่แล้วบอกไว้นั่นแหละ มีผลงานหนูผมต่อ มีอีกบ่ มันยังมีปลาให้สั่นปลาต่อได้บ่ทั้งหมด สองตัว อ่ะ ไป รอลุ้นรอชมครับ ค่ำคืนนี้ มันสิหมานปานใด ลมก็สิวอยๆดอก ฝนเพิ่งตกไปพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พอบดจะได้ มันก็ได้ เอาดีๆ เห็นฮอยกัดอยู่ขาพี่ตะวันเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ย่างมาจนเมื่อยก็บ่มีเว้ย โอ้ย เห็นฮอยแค่นี้แหละ ฮอยเก่า ฮอยเก่า สั่นพักหนึ่งบ่ได้เปิดกล้อง ยางก็บ่ได้ขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้ย หนูโผล่แค่แลดตรงนี้ ยางบ่ได้ขึ้น ใส่ยางแล้วมันหุบเข้าไปใหม่อีก ค่อยสั่นออกมา ตอนนี้บ่ได้ออกมาดอก เห็นแต่หญ้าไวๆดอกว่า เห็นแต่ตาแดงๆ อยู่ โอ้ แต้มที่สองของผมดิ ของพี่ตะวันก็ได้มาสองตัวกัน
น้อยกว่าตัวนี้
กับตอกติวคนนี้ใส่เดียวกันเลย รุ่นเดียวกัน โอ้ย สมหายากอีหลีเด้อ สมัยสมัยนี้ เอาดีว่าแห้วดอก โอ้โห มันคือเขายากเขาซ่าแท้พี่น้องเอ้ย หนู
โดนแต่ตัวนี้
เตรียมที่ มันก็บ่ได้ใหญ่อีหยังมากมาย มันก็ต้องเขายากเขาซ่าแท้
ตื้อยาก เป็นตื้อบักโดน
ต้องปิดไฟพี่น้อง ต้องปิดไฟ ค่อยจังขยับ แล้วค่อยเปิดไฟหรี่สุด ก็เนี่ยโผล่หัวแค่แลนมาตรงนี้ ก็ยังมุบลงมาพี่ โอ้ มึนนี่ดี นี่มันออกมา โอ้ แต่ความมึนของมัน ระวังเด้อ อวยเขามือเด้ ย่อม ย่อมไม่ดีเลย โตก็บ่ได้ใหญ่อีหยังมากมายดอก แต่โอ้โห สุดยอดของความแคะเลย เอ้า ก็ถือว่ายังได้ผลงานอยู่ดอกพี่น้อง ถึงคลิปมันสิมืดตึ๊บตื้อ <laughs> ค่อยไหวเว้ย โอ้ ตาย วันนี้ก็ยังยิ่งแบบบ่ได้เบิ่ง
ตื่นหยังกระดอกกระเดียวอะ
จักยังว่ามันมาตั้งแต่พี้แล้วเนี่ย ตั้งแต่พี้แล้วเนี่ย นี่ แล้วก็พอผมเปิดแฟลชเกิดชะงักเลย พี่วันต้องปลดฝั่งพี้ก่อน ค่อยจะปั่นออก ต้องหาอะไรนั่นก่อน เอ้า พี่น้อง หนูมันบ่สะใจเลย มัน ถ้าแบบนี้เฮ็ดคลิปลำบากแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าได้ย้ายหมาย เดี๋ยวผมก็สิค่อยถ่ายใหม่พี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวขอสั้นแบบปกติก่อน บ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าดูทรงแล้วสิบ่ได้คลิปเด็ดดอก หนูจะตื่นขนาดนี้นะ หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว พากันมาว่า เอ้า ตอกข่อยอยู่ไสวะนี่วะ เดี๋ยวตอกกันพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ข่อยคือจังสวอยแท้เนาะ บ่ไหวพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้นอนมาตั้งแต่มื้อวาน มื้อวานเพราะว่าเฮ็ดงาน เฮ็ดงานคืนวันพฤหัสพุ้นน่ะ เฮ็ดงานคืนวันพฤหัส แล้วก็ออกกะมาตอนเช้าวันศุกร์ เช้าวันศุกร์ก็นั่งเฮ็ดตอกทั้งมื้อ รอพี่ตะวันมาหา มื้อนี้ก็แล่นไปหั้นแล่นไปนี่ บ่ได้นอนเลย สั่นคลิปก็บ่เด็ด หมาหนูก็รู้สึกตื่น ผลงานหนูค่ำคืนนี้รู้สึกว่าจะ ทริปนี้พี่ตะวันจะ โอ้โห โชว์ฟอร์ม หนึ่งนี่นะ สองนี่นะ สามนี่นะ สี่ น่าจะเป็นสี่ตัวนี้แหละ พี่ตะวัน เอ้ย บ่แม่นเว้ย พี่ตะวันเอามาสามเนาะ สามตัวนี้
สาม
สามตัวนี้ เอาไม้หลังเนี่ย พี่ตะวันขนมาเบิดเลย
แล้วก็นี่ตัวแรก
โอ้ ส่วนไอ้ตอกของ ไอ้ผลงานของตอกติวคู่นี้น่าจะเป็นสามตัวเนี่ยนะมั้ง สามตัวข้างหน้าน่ะ ได้สามตัวพี่น้อง สามตัว ส่วนที่เหลือพี่ตะวันเก็บเบิดเลย กับตอกไต้ติวของแก บ่ไหว ผมนอนหลับกลางหมายเลย ให้พี่ตะวันโซโล่อย่างเดียวเลย <laughs> ข่อยนอนกลางป่าหญ้าเลยพี่น้อง บ่ไหว เบิดแฮงอีหลี ก็ถือว่าได้ผลงานอยู่ดอกกับตอกไต้ติวคู่นี้ ก็บ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้อง มันเสียงดีอยู่ แต่ผมอะมันเบิดแฮงก่อน ให้พี่ตะวันยองนะบัดนี้ เพิ่นสิกดมานี่ตัวใหญ่ พี่ ตัวยังอ่อนแอแลอยู่ ผมกลับมาพี่น้อง ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็พอให้พี่ตะวันแกได้ม่วน แกบ่ได้มาเจอกันโดนละ ส่วนตัวผมเองก็
เลยบ่ได้กินขั่วหนูซ้ำ
พี่ตะวันก็บ่ได้กินขั่วหนู เพราะว่าเช้านี้ผมก็มีธุระไปข้างหน้าอีก ก็ได้เบิ่งแล้วมันสิอังๆ กันน่ะนะ มันพอได้รอกันยากๆ อะ ก็เลยเดี๋ยวพี่ตะวันก็คือสิขอตัวแยกย้ายกลับ แกจะไปต่ออยู่หม่องใดจักของแกเลยทีนี้ ไปพนัสนิคมต่อ สายเดิน สายล่า สายเดินสายล่า <laughs> ไปหายิงนกแก อ่ะ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ คลิปเทสตอก ขอโทษขออภัยเจ้าของตอกนำ คือว่ามันบ่ชัดเจน นึกว่าหมายมันบ่เอื้ออำนวย หนูมันแคะจัด แคะอีหลีเนาะพี่ตะวันเนาะ
แคะ
บ่ได้เลย
แค่ถืกไฟน้อยเดียวสะเดิดกลับ
บ่ได้ บ่ได้ แล้วผมก็ยิงพลาดเลย เดี๋ยวคลิปพลาด คลิปยิงพลาดเลย ผมจะเอาไปให้เบิ่งนำ กับตอกพวกนี้แต่ยิงพลาด ถ้าผมยิงบ่พลาดนี่ น่าจะได้อยู่ประมาณห้าตัว เพราะผมยิงพลาดไปสองที ก็ผมได้มาหนูมาสองตัวก็ประมาณห้าตัว แต่ไอ้หนูเขาเราบ่ได้ยิงอีก อีกคนละเรื่องเด้ หนูเขาก็บ่ได้ยิง ก็ยังมีอีก โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นของพี่ดุสิตมั้ง พี่ดุสิต ส่งไปสัตหีบชลบุรีครับ ไปสั่นหม่องใดของทะเลเนาะ อ่ะ ไปครับ ลาไปก่อนครับพี่น้อง บาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บ่าวสิทธิ์พาเพลิน รูปบ่หล่อ พ่อบ่รวย งัวควายก็บ่มีครับ นานแล้วที่บ่าวสิทธิ์บ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เบิ่ง ในมือบ่าวสิทธิ์นี่คืออะไร ใครรู้บ่ครับ เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์สิแกะให้เบิ่งว่ามันคืออะไร เฮาทำคลิปในงานก่อสร้างนะครับ เฮามารีวิวสินค้าที่เฮาสั่งมาครับ บ่าวสิทธิ์สั่งมาจากบ่าววุฒิหนูสะดุ้งครับผม มาเบิ่งครับว่าข้างในนี้มันคืออะไร 2 ปีแล้วครับ สั่งไปนะครับ กว่าจะได้มานะครับ คิวยาวเหยียดเลยของบ่าววุฒิหนูสะดุ้งนะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับว่าข้างในมันคืออะไร บ่าวสิทธิ์สิแกะแล้วนะครับ แกะแล้วนะครับ ปาดแล้ว เอามีดปาดแล้ว เพิ่นติดกาวมาให้อย่างแน่นหนาครับ บ่มีใครที่สามารถที่จะแกะออกได้ นอกจากมาถึงคือรับเท่านั้น <laughs> ข้างในนี้บ่แม่นเบ็ดเด้ครับ เอามาเบิ่งกันว่าข้างในมันคืออะไร ช่องบ่าวสิทธิ์กะยังบ่ทันดังดอกครับ มื้อใดเพิ่นสิดังข้ามคืนนะ แต่ของบ่าววุฒิเพิ่นดังมาหลายฟ้าหลายปีแล้วครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามได้เลยครับเด้อ เปิดแล้วนะครับ อยากฮู้บ่ครับ มาลุ้นนำกันว่าข้างในมันคืออะไร แทน 2 ปีที่รอคอยครับ โอ้ เสียงดังโบ๊ะเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ เห็นเป็นด้ามเป็นคู่เนี่ยครับ มันคืออะไรเนาะ ออกมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ ออกมาแล้ว 2 ปีที่รอคอยครับ ของบ่าววุฒิหนูสะดุ้ง โอ้ มันคือตอกพิฆาต มันคือตอกพิฆาตพี่น้อง เอาไว้สำหรับล่าหนูนะครับ อนาคตบ่าวสิทธิ์ก็สิได้เป็นนายพรานนะครับ ออกล่าหนู เพื่อสิลองทำคลิปเบิ่งครับ ให้ดังข้ามคืนคือเขาเด้อ บ่าวสิทธิ์ก็บ่เป็นหรอกครับ พอดูในยูทูบ ไปสั้นแล้วครับ 2 ปีที่รอคอยได้มาแล้วครับ หนึ่งคู่ ถึงตอนเนี้ยครับ มันไม่ใช่ที่ฤดูกาลออกล่า แต่เฮามีไว้บ่ได้ใช้ ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มี นั่นเด้อ ก็คอยเบิ่งครับว่าบ่าวสิทธิ์สิออกไปล่าหนูได้บ่ หรือมันสิหมานคือเพิ่นบ่นะครับ คอยเบิ่งกัน คอยติดตาม ฝากพี่น้องติดตามเลยครับเด้อ บ่าวสิทธิ์ครับ รูปบ่หล่อพ่อบ่รวย งัวควายก็ไม่มี วันนี้ก็แค่นี้ครับผม ถึกใจหลาย 2 ปีที่รอคอยครับ มีไว้แต่ไม่ได้ใช้ ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มี สวัสดีครับ